สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้จะเป็นการรีวิวตัว Edward นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เช่นเดิมครับ เริ่มที่ AF สำหรับ Edward เนี่ย AF แรก จะเป็น Max Brave 330 คู่กับ Boost นะครับ แต่ถ้าเกิดใครออกพวก Attack Boost หรือ อย่างอื่นก็ได้นะฮะ แต่ว่าหลักๆก็จะเป็น Max Brave 330 คู่ Boost นะครับ ตัว Edward เนี่ยจะเป็นสาย sup นะครับ ส่วน damage ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ส่วนมากจะเป็น เติม Brave ให้ปาร์ตี้ซะมากกว่านะฮะ เริ่มเกมมาเนี่ย ถ้าเกิดใครทำม่วงแล้วเนี่ย skill ตอนแรกมันจะให้ใช้ฟรี 1 อันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ตี Brave นะฮะ ตี Brave เนี่ย มันจะเด้ง Brave ให้ปาร์ตี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยตี Brave นะฮะ ส่วนตีเลือดก็โจมตีมอนก่อนนะครับ แล้วค่อยเติม Brave ให้ปาร์ตี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill 1นะฮะ skill 1เนี่ยก่อนที่จะโจมตีเนี่ยมันจะเด้งไปให้ปาร์ตี้ก่อนนะครับ แล้วก็โจมตี ทั้งหมดเป้าหมู่นะฮะ damage หาร แล้วก็จะได้รับ buff นะฮะฮีโร่10 turn นะครับ พร้อมแปะ debuff ลด Def ให้กับมอน นี่นะครับ buff ฮีโร่อันนี้นะฮะ ซึ่ง buff ฮีโร่อันเนี้ยจะมีข้อดีตรงที่ เราจะได้ Brave regen กับ ทำให้ปาร์ตี้เนี่ยเพิ่ม Attack กับ Overfall ทั้งปาร์ตี้นะฮะ ส่วนมอนก็จะได้รับ debuff Deep Down นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill 2นะครับ skill 2เนี่ยเริ่มแรกจะเป็น skill Hide นะฮะ ผมจะให้เพื่อนๆดู buff อันบนสุดนะฮะที่เป็นตัว A นี่นะฮะ ต่อไปผมจะเรียกชื่อย่อของ buff เป็นตัว A กับตัว O นะครับ ถ้าเกิดเรากด skill Hide นะฮะก็คือตรงตัวนะครับแปลว่าซ่อนหรือหลบซ่อนอะไรอย่างนี้นะครับ จะไม่เสีย turn นะฮะเด้ง Brave ให้ปาร์ตี้ด้วย พอเรากดแล้วนะครับ buff ตัว A เมื่อกี้นะฮะจะเปลี่ยนเป็นตัว O อันนี้นะครับ ซึ่ง buff O เนี่ยจะเพิ่มหลบ 100% ให้กับตัว Edward นะฮะ6 turn ทำให้หลบ 100% เนี่ย6 turn แน่นอนนะครับ แล้วก็เปลี่ยน skill 2เนี่ยจาก high เมื่อกี้เป็น return นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเริ่มเกมมาเนี่ย เรายังไม่ได้กด skill 2เนี่ย มันจะเป็นการเติม Brave ให้ปาร์ตี้ แล้วก็เปลี่ยน buff A เป็น buff O ส่วนพอถ้าเกิดเราอยากจะสลับ buff นะฮะ เราก็แค่กด skill 2ซ้ำอีกทีนึงนะฮะ return กลับไป มันก็จะโจมตีมอนก่อนนะครับ หลังจากที่พอเรากดโจมตีไปแล้วนะฮะ buff จาก return เนี่ย มันจะย้อนเปลี่ยนกลับมาเป็น high นะฮะ แล้วตัว buff กรอบขาวบนหัวเนี่ย จากตัว O ก็จะเป็น A นะครับ ซึ่ง buff หลบ 6 turn ที่ได้จากตัว O เนี่ย ก็จะไม่มีนะครับ เสริมอีกนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดตัว Edward เนี่ย มี buff O อยู่บนหัวเนี่ย เวลาพอถึง turn ของเขาอ่ะ เขาจะทำการ regen เลือดให้ตัวเองทุก turn ที่ถึง turn ของเขานะครับเฉพาะ buff ตัว O เท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดเป็น buff ตัว A เนี่ย จะไม่มีการ regen เลือดนะฮะ ส่วน skill 65 นะครับ ก็เติม Brave ก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่ม max Brave นะฮะ แล้วก็ยืด เพิ่ม buff บนหัวทั้งหมด 2 turn นะครับ นี่นะฮะ776 นะครับ ก็จะเป็น 99 998 แต่ว่าพอมันเหมือนกดใช้เนี่ย ก็จะกลายเป็นจาก 9 ก็เหลือจะ 8 นะฮะ ส่วน skill LD นะครับ ก็ทำให้ monster หลับนะครับ ซึ่ง debuff หลับ 5 turn เนี่ย ถ้าเกิด monster เนี่ย โดนตัว ฝั่งเราโจมตี ตัว debuff ก็จะลดตามการโจมตีของตัวละครนะครับ จะไม่เหมือน debuff ปกติที่พอถึง turn มอนแล้ว ตัวเลข debuff ถึงจะลดนะฮะ เดี๋ยวให้ Edward โจมตีก่อนนะครับ เนี่ยพอ Edward โจมตีปุ๊บ จาก 5 เมื่อกี้ก็จะเหลือ 4 นะฮะ ส่วน debuff ช่องซ้ายสุดนะฮะที่เป็นขั้น 1นี่ฮะ เป็น debuff ที่มาจาก อาวุธม่วงนะครับถ้าเกิดเราจะเพิ่มขั้นให้มันเนี่ย เพิ่มขั้นได้โดยการใช้ skill EX นะครับ มันจะเพิ่มจากขั้น 1 เป็นขั้น 2 นะฮะ ซึ่งสูงสุดเนี่ยคือ 3 ขั้น นี่นะครับ ถ้าขั้น 2 เนี่ยก็คือ จะทำให้ Max Brave กับ Int Brave เนี่ยลดลงอย่างมากนะฮะ เดี๋ยวเร่งเกรด EX ก่อนนะครับ ตอนนี้ debuff จาก skill EX เนี่ยเป็นขั้น 3 แล้วนะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนอกจากลด Max Brave Int Brave Attack ก็คือทำให้ monster เนี่ย Brave ไม่เด้งขึ้นนะครับ ยกเว้นถ้าเกิด monster โจมตีตัวละครนะฮะ Brave ถึงจะขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็น debuff ที่ดีนะครับทำให้ monster เนี่ย ไม่มี Brave ยกเว้นมันจะต้องโจมตีเราเท่านั้นมันถึงจะมี Brave ขึ้นมานะครับสำหรับ Edward เนี่ยมันเป็นสาย debuff ผู้ผิดขออภัยนะครับ เป็นสาย sup ที่ดีมากตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันเอาไปเล่นในยุคลูเฟเนียได้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีทรัพยากร ตัวน้อย มันก็เป็นตัวที่น่ากดมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ทรัพยากรน้อยมาก ก็อาจจะต้องวัดดวงครับว่าจะดวงดีหรือเปล่านะครับ สำหรับข้อมูลพวก debuff ต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะผมก็เอามาจากแอดมินเจ้าเดิมนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณแอดมินมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับการใช้งานตัว Edward เนี่ย จริงๆก็ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ skill ตี Brave ตีเลือด skill 1 skill 2เนี่ยทุกอย่างเป็นการ Brave แบตเตอรี่ให้เพื่อนทั้งนั้นเลยนะครับ จะมีที่ต้องจำอย่างเดียวก็แค่ skill 2นะครับว่า ตอนนี้ buff บนหัวเนี่ยมันเป็น A หรือเป็น O นะฮะ ถ้าเกิดเน้นที่จะหลบมอนก็ใช้ O ไปนะครับ ถ้าเกิดจะ เน้นการโจมตีก็ใช้เป็น buff A ไปนะครับ ซึ่งตัว Edward เนี่ย จะมี aura buff เนี่ยช่วยให้ปาร์ตี้โจมตีแรงขึ้นกับทำให้ Overfall เนี่ยเยอะขึ้น ซึ่งก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากนะฮะ ผมก็จะพยายามที่จะอธิบายให้เพื่อนๆไม่งงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครงงก็คอมเมนต์ถามผมไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ สำหรับการรีวิว Edward วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ผมนะครับ แล้วก็กด Subscribe ผมนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ